สำหรับท่านทั้งหลายนะครับที่อยากจะขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดขายทาวน์เฮ้าส์เนี่ยนะครับติดป้ายประกาศมาก็นานแล้วก็ขายไม่ได้สักทีนะครับวันนี้นะครับผมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแนะนำนะครับเพื่อช่วยท่านนะครับสมหวังสมปรารถนาในการขายทรัพย์นี่นะครับนั่นก็คือนะครับศาลเจ้ากวนอูคลองสานเนี่ยนะครับต้องบอกนะครับศาลนี้นะครับได้รับความนิยมนะครับจากคนมากหน้าหลายตาเลยนะครับนิยมนะครับไปขอโชคขอลาภนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขายขอให้ค้าขายร่ำรวยขออะไรสารพัดนะครับตลอดจนนะครับขอให้ขายทรัพย์ต่างๆเนี่ยได้ด้วยนะครับแล้วถามว่าวิธีการขอนะครับให้สมหวังในเรื่องการขายทรัพย์เนี่ยทำยังไงนะครับโดยการนะครับนำโฉนดนะครับไปฝากกับท่านกวนอูนะครับตามรูปถ่ายที่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับทำแบบนี้เลยนะครับแล้วถ้าท่านนะครับสมหวังโชคดีนะครับขายทรัพย์ได้ตามที่ท่านปรารถนาก็อย่าลืมนะครับไปขอบคุณนะครับท่านกวนอูนะครับที่ท่านเมตตานะครับช่วยท่านนะครับในการขายทรัพย์ได้ในครั้งนี้นะครับก็ยังไงผมก็อวยพรขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการขายทรัพย์นะครับ